สวัสดีค่ะพบกับช่องสุขกับการปลูก Channel นะคะคลิปนี้พี่เหน่งจะมาปลูกต้นไม้โดยเพื่อนๆนะคะไม่ต้องรดน้ำให้เสียเวลาสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเวลารดน้ำต้นไม้นะคะก็เราจะใช้นี่เลยขวดน้ำนะคะขวดน้ำที่เราไม่ใช้แล้วนะคะตัดเป็น2ท่อนแบบนี้แล้วส่วนฝานะคะเพื่อนๆให้เจาะรูนะ เจาะรูแล้วก็ใช้ผ้านะคะเข้าไปในรูที่เราเจาะฝาแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ปิดฝาค่ะ เลยสำหรับใส่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำลงเนี่ยแบบนี้เลย จากนั้นเพื่อนๆก็ใส่น้ำลงไปค่ะ นี่นะคะผ้าเขาก็จะดูด น้ำนะคะขึ้นมา เราก็ไม่ต้องเสีย เวลารดน้ำเลยค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ใช้ดินค่ะ อันนี้พี่ก็จะปลูกนี่เลยนะคะ เราแยกหน่อออกมานะคะ อันนี้เพื่อนๆว่าไม่ต้องตัดรากก็ได้นะคะเนี่ย แล้วก็เติมดินค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากปลูกต้นไม้นะคะ ไม่ต้องรดน้ำให้เสียเวลา ก็ใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ